รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อาจเป็นใจคนละดวง ต่างเก็บกันคนละทรวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมั่งผูกพัน ผูกใจรักมั่น สองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลา